สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้มีเมนูเพิ่มมานะครับ นอกจากจะเป็นไก่ย่างลูกชิ้นฮอทดอกไส้กรอกแล้ว ยังมีส้มตำอีกนะครับ เมนูสุดอร่อย ของร้านเลยครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านเปิดที่หน้าบริษัทจันเจริญ เอนจิเนียริ่งแอนด์ซัพพลายครับ ตอนนี้แม่ค้ากำลังขมักเขม้นเพราะมีลูกค้าสั่ง มีแม่ค้าตัวน้อยด้วยครับโอ้ยิ้มเก่งจังเลย อืม มีลูกชิ้นปีกไก่ไส้กรอกฮอทดอกลูกชิ้นปลา เครื่องดื่มมีทุกอย่างทุกชนิดครับ ผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ และ ดูมะพร้าวบอนไซสวยๆด้วยนะครับ นี่ครับบอนไซ โชว์ใบโชว์ลำต้นครับ ร้านค้าติดถนนหาง่าย ผ่านไปผ่านมา ถ้ามาจากทางนาดีก็ อยู่ซ้ายมือครับ ส้มตำ สุดแซ่บสุดอร่อยครับ นี่ก็บอนไซอีกต้นหนึ่งครับ บอนไซใหญ่ครับ คนต้นใหญ่มากเลย อายุยังไม่ถึงปีครับ ต้นนี้ยังไม่ถึงปี อายุยังไม่ถึงปีนะครับ อ่ามีลูกค้ามาแล้วครับมีลูกค้ามาแล้ว อ่า สุดแซ่บ สุดอร่อย โอเคครับ ขอบคุณครับ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ครับผม สวัสดีครับ